สรุปตารางเหรียญโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ วันที่ สี่ สิงหาคม อัปเดตเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที โดย สิบ อันดับแรกของตารางเหรียญรางวัลมีดังนี้ อันดับที่ หนึ่ง จีน สิบแปด เหรียญทอง สิบสี่ เหรียญเงิน เก้า เหรียญทองแดง อันดับ สอง สหรัฐอเมริกา สิบสี่ เหรียญทอง ยี่สิบห้า เหรียญเงิน ยี่สิบสี่ เหรียญทองแดง อันดับ สาม ฝรั่งเศส สิบสอง เหรียญทอง สิบสี่ เหรียญเงิน สิบหก เหรียญทองแดง อันดับ สี่ ออสเตรเลีย สิบสอง เหรียญทอง แปด เหรียญเงิน เจ็ด เหรียญทองแดง อันดับ ห้า สหราชอาณาจักร สิบ เหรียญทอง สิบ เหรียญเงิน สิบสี่ เหรียญทองแดง อันดับ หก เกาหลีใต้ สิบ เหรียญทอง เจ็ด เหรียญเงิน หก เหรียญทองแดง อันดับ เจ็ด ญี่ปุ่น แปด เหรียญทอง ห้า เหรียญเงิน เก้า เหรียญทองแดง อันดับ แปด อิตาลี หก เหรียญทอง แปด เหรียญเงิน ห้า เหรียญทองแดง อันดับ เก้า เนเธอร์แลนด์ หก เหรียญทอง สี่ เหรียญเงิน สี่ เหรียญทองแดง และอันดับ สิบ เยอรมนี ห้า เหรียญทอง ห้า เหรียญเงิน สอง เหรียญทองแดง